สวัสดีคร
เออครับ
บ วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นกัน
ใช่เป็นรูปภาพหมี ดูดิ
ใช่ก็คือแบบ
รูปภาพหมี
เครื่องบิน
ใช่เครื่องบินแล้วก็มีรถด้วย
มีรถสี่คัน
ใช่
ข้างหลังก็
เป็นอย่างนี้
นี่ คนดูเลย
ข้างในมันจะเป็นอย่างนี้กัน แต่แบบต่อมันจะ
นี่คืออะไรไม่รู้ตรงกลาง
แบบต่อมันจะเป็นอย่างนี้กันครับ มีเครื่องบินด้วยภาพหมี
ใช่ เรามาแกะกันเลย
เกะกัน เกะตรงไหนอะเกะตรงนี้
อืม ตรงนี้
ตรงนี้เหรอ
ใช่
วงกลม วงกลมอยู่ไหนเนาะ วงกลมหายไปไหนเนาะ
ที่จอดที่จอด
นี่คือวงกลม
เสร็จแล้วเครื่องบินที่เราประกอบ ไม่ใช่ เครื่องนี้ต่างหาก
อันนี้
นี่
อืม
เสร็จแล้ว
เนี่ย
ดูรอบๆเครื่องบิน
Happy birthday
มีข้างในด้วย
ข้างในเป็น
แต่ข้างใน
แกะข้างในอีกฝั่งนึงมาให้ดูหน่อย
มี นี่ด้านนี้ด้านนี้ นี่ ข้างในนี้
นี่มี มีอีกมีอีกมีอีกข้างหลังข้างหลังข้างหลังเครื่องบิน
นี่ข้างหลัง
นี่
เออข้างหลังเปิดได้ด้วย
แน่นอะแน่นมาก
แน่นเหรอ
นี่แน่นจนมืออย่างนี้เลย อ้าว รถใส่หน่อย
เอารถใส่เข้าไป
อ้าว
บ้ารถเข้าไป รถเข้าไปข้างใน ถอยหลังเข้าไปก็ได้นะ เฮ้ย
อันสุดท้ายคือเครื่องบิน พวกอันสุดท้าย
นี่ขึ้นไว้ตรงนี้
ยาว เครื่องบินจะไปได้เหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ใช่ มันติดอะไรอ่ะดูดิ
มันติดปีกมันติดปีกเหรอ
สำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนกันนะครับ ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ บ๊ายบายนี่
บายบาย รถรถรถโอ้โหเครื่องบิน ปูม
รถอะไรหล่นเนี่ย
รถไหนที่มันอยู่ในนี้
เครื่องบินไปแล้ว
บ๊ายบาย
ไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์